และแน่นอนค่ะช่วงสู้ภัยแล้งจะพาคุณผู้ชมไปดูไอเดียดีๆนะคะให้กับเกษตรกรเพื่อถือว่าเป็นแนวคิดและทำให้มีกำลังใจในการปรับตัวสู้กับภัยแล้งกับ NBT ของเรานะคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูเกษตรกรกลุ่มหนึ่งค่ะที่อำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครนะคะเขารวมกลุ่มกันปลูกมะพร้าวน้ำหอมขึ้นมาสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำนอกจากนี้ก็ยังเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกมะพร้าวน้ำหอมรายใหญ่ของประเทศด้วยไปติดตามจากคุณสีฟ้าจันทองวัฒนาค่ะ
เกษตรกรตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครค่ะที่ยึดอาชีพปลูกมะพร้าวน้ำหอมมากกว่า สี่สิบ ปีได้เพิ่มมูลค่าของสินค้านะคะส่งออกให้กับภาคเอกชนค่ะจนนำมาแปรรูปสร้างชื่อเสียงไปทั่วประเทศและก็ต่างประเทศด้วยค่ะ แปลงมะพร้าวแปลงใหญ่ในตำบลบ้านแพ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครแปลงนี้เป็นของกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่มะพร้าวน้ำหอมบ้านแพ้วกว่า ห้าสิบ รายซึ่งที่นี่ยึดอาชีพปลูกมะพร้าวน้ำหอมจำหน่ายมากว่า สี่สิบ ปีบนเนื้อที่ประมาณ เก้าร้อยหกสิบ ไร่ที่จำหน่ายทั้งผลผลิตและหน่อมะพร้าวโดยมีพ่อค้าแม่ค้ามารับซื้อถึงหน้าสวนในราคาลูกละ สิบถึงสิบสอง บาทส่วนหน่อมะพร้าวจะอยู่ที่หน่อละ สี่สิบถึงห้าสิบ บาทโดยพ่อค้าแม่ค้าจะต้องสั่งจองล่วงหน้าอย่างน้อย สาม เดือนเนื่องจากผลผลิตไม่เพียงพอต่อการจำหน่ายในอดีตที่นี่เคยปลูกมะพร้าวน้ำหอมกันแต่ว่าแยกปลูกแล้วก็จำหน่ายทำให้ไม่มีความเข้มแข็งเกษตรกรขาดทุนเพราะไม่มีอำนาจไปต่อรองกับพ่อค้าแม่ค้าที่มากดราคาจำหน่ายกรมส่งเสริมการเกษตรจึงเข้ามาทำให้เกษตรกรรวมกลุ่มกันเพื่อร่วมกันปลูกและก็จำหน่ายด้วยกันโดยการดึงเอาบริษัทเอกชนเข้ามารับซื้อถึงที่สวนซึ่งทำให้เกษตรกรสามารถลดต้นทุนการผลิตมีรายได้เพิ่มขึ้นและมีความเข้มแข็งปัจจุบันที่นี่กลายเป็นศูนย์เรียนรู้การปลูกมะพร้าวน้ำหอมที่คอยถ่ายทอดความรู้ไปยังเกษตรกรรายอื่นๆด้วย
พอมารวมเป็นแปลงใหญ่ปุ๊บเนี่ยหนึ่งเราทางราชการเข้ามาช่วยเหลือได้อย่างเต็มที่หนึ่งให้ความรู้แน่ๆนะครับให้ความรู้อย่างต่อเนื่องนะครับสองเราก็จะต้องการให้ลดต้นทุนการผลิตลงเพื่อจะให้ได้กำไรมากขึ้นสามเราปรับปรุงคุณภาพผลผลิตให้ดีขึ้นนะครับเพราะพอปรับปรุงคุณภาพดีการขายการจำหน่ายมันก็ดีขึ้นราคาก็จะดีขึ้นสี่ก็คือเราก็จะมารวมกันและรวมกันเพื่อรวมกันขายด้วยพอรวมกันขายปุ๊บเราก็มีอำนาจในการต่อรองกับพ่อค้าแต่เราก็ทำตรงนี้เนี่ยทางท่านเกษตรอำเภอเองเนี่ยท่านก็ได้ไปดึงเอาเอกชนซึ่งเป็นพ่อค้าเข้ามาช่วยมาทำคล้ายๆเป็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน
ผลิตภัณฑ์แปรรูปที่ได้จากมะพร้าวน้ำหอมอาทิไอศครีมมะพร้าวอ่อนและน้ำมะพร้าวปั่นส่งออกจำหน่ายทั้งในประเทศและก็กว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกจนสร้างชื่อเสียงให้กับมะพร้าวของที่นี่ การเพิ่มมูลค่าให้กับผลผลิตทางการเกษตรนะคะก็ถือว่าเป็นอีกช่องทางหนึ่งค่ะสำหรับเกษตรกรที่ต้องการสร้างรายได้และก็สร้างอาชีพในช่วงภัยแล้งแบบนี้ค่ะ